สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดนะคะนิดนึงเนาะเดี๋ยวสักพักจะให้น้องก้อยเดินลงไป
ดูบรรยากาศข้างล่าง
ข้างล่างเพื่อที่จะชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว มาคุยกันตรงนี้ก่อนนิดนึง
ตอนนี้คุณแม่เป็นฟาร์มผมก่อนค่ะ
คุณแม่เป็นฟาร์มผมนะคะ เอาสิบ่แต่งกันพอได้เด้ต้องสวยต้องหยัง
บ่แต่งหรอกว่าจะเป็นแพ้วๆเนาะ
เดี๋ยวมันจะแพ้เล็กหน่อยเด้
เบิ่งฟาร์มผมก่อนค่ะวัดแพ้ว
เดี๋ยวมันจะแพ้เด็กเนาะ เออโอ้โห
เอาอะไรมาไม่เยอะเอาอะไร อุ้ยได้มากบอด
เห็นไหม ไม่ต้องอะไรก็ได้มั้งคุณเตอร์ไม่ต้องอะไรเยอะ อยากได้ผ้าไหม อยากได้ผ้ามากเลย เอาแว่นตาขอบใจว่า คอยไปทิ้งแว่นตาอีกอันนึงไปไว้ใส่อีกเนาะค่ะเนาะ พระเอกโชว์ทรงผมแหน่พระเอกไม่ได้ทำอะไรเขาหล่ออยู่แล้ว
เขาเกาหลีอยู่แล้วค่ะ
เขาหล่ออยู่แล้วเขาไม่ต้องทำอะไร
พระเอกหน้าเขาวินเทจอยู่แล้วค่ะ ใช่ป่ะแพ้ว
ข้างนอกลมแรงมากรวบดีๆนะแม่
ซัน ซันจะดูผม
ข้างนอกลมแรงมากรวบดีๆนะแม่ ฟาร์มผมค่ะ
โอ้ผมแบบที่สุดซัน
โอ้ยพ่อ
ซัน ซัน
no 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 no
พอไหม
เอาไปใส่ให้ตัวเองเถอะค่ะ
พอไหมคะแม่ ชุดสีอย่างเสื้อสีอย่างดำมันบ่
อีอย่างกันนี่แหละสุดนี่แหละนี่
ชุดนี้เลยบ่
ค่ะ
สีได้ไปหาผ่ามาถือสีไง
ไปหาแบบมา
อ๋อชุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่
นึกว่าจะเยอะกว่านี้
ไม่เอาเราชิวๆผมมันก็เยอะแล้วเนาะตอนนี้หนักผมแล้วค่ะ
ปกติแพรพราวก็จะเยอะกว่านี้ไง
ทรงผมวินเทจหยองๆนะแม่แมนหยองๆ ที่จริงก็อยากให้มันหยองๆกว่านี้อยู่นะ
พี่เบสใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวจะสีมันหยองกว่านี้ด้วยพอ
ไม่เปลี่ยนเลย
เดี๋ยว
เอาไปดูแล้วเมื่อกี้
พี่เบสใส่แล้วเหรอไม่ลองดู
ดึกๆได้ดึก
เข้มสายเข้มขัดนี่บอก ที่เป็นแบบ ก็สีไหนวะ
ต้องมีถ้ามีแว่นมันจะเข้ากับเสื้อเลยเข้าเสื้อ
ฮะ
ถ้ามีแว่นมันจะเข้ากับเสื้อเลยมีแต่เสื้อที่พี่ใส่
ตกมาสิ นี่
ไอ้เฮียแต่งใส่คนละกา
เขาก็มัดผมใส่นี่นี่ มัดนี่
เออ
ก็นั่นแหละ
ฮะ
จะได้แบบร้อยเปื่อนสีได้ไหม
เดี๋ยวเติบห้าอยู่แถวนี้มี
บอลต้องหาเนี่ยมันเป็นเอียงอะไรที่เป็นเสียผ่า
เป็นเศษผ้าใช่ไหม
เป็นฟิลแบบ
อ่ะถือไป
ริบบิ้นหรือว่าปลอกเอวหรือว่าอย่างที่มันเป็นฐาน เขาอะไรไปอยู่แล้ว แต่ว่าบอตรงนี้ล่ะ แนวแปลกๆ ใช่ไหมตื่นไปหาคน
ฉันว่ามันน่าจะมีแหละ สปอยรอหน่อยเบนพระเอก พอทานนะนิดนึงไปหาของ
วันนี้เราไลฟ์ทั้งวันเลยนะครับทุกคนครับใครเข้ากลุ่มหรือยังครับ เจอในกลุ่มนะครับ
เจอในกลุ่มนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรก็ซื้อได้นะทันอยู่นะ ทันอยู่ฮะทันอยู่
ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับบอกตรง ทำผมพ่อบ้า ใส่ตังหู ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรบอกได้นะครับซื้อได้ค่ะบอกตรงบอกตรง
คุณเตอร์ คุณเตอร์ดู คุณเตอร์
ได้มาก จบอันนี้จบแล้ว
ส้มเขียวหวานเอาไป
ออกไปเสีย
ในกลุ่มกี่ทุ่มจ๊ะ ในกลุ่มกี่ทุ่มครับ
ก้อยมีหมวกกันบ่
2 ทุ่ม 2 ทุ่มครับในกลุ่ม
ก้อยมีหมวกกัน
น้องเบ้นตื่นไปเขาบอก
หมวกตะไคร่บ่ หมวกแบบหมวกผ้า
ตื่นไปคืออะไรอ่ะ
ก็ตื่นไปที่นู่นด้วยนะ
อ๋อเห็นเมื่อกี้เห็นตาจะปิดใช่ป่ะน่าจะง่วงแหละ ยังครับยังไม่ค่อยฟื้น <laughs> ยังจะสะดุดโต๊ะกูดีจริงเนี่ยยังไม่ฟื้นจริง
หมวกขาซ้ายขึ้นขาซ้ายเอว
ๆร่างกายยังไม่พร้อม <laughs> ยังไม่พร้อมต้องการเจอ
คุณเตอร์ คุณเตอร์
อยู่ดีๆแม่งสะดุดโต๊ะแล้วนะ
เมื่อกี้ไม่รู้
พอบอกตื่นยังสะดุ้งเลย รอในกลุ่มแล้วจ้า
หมวกก็ได้มาตามสิ
ใช่
ลมแรงมากใช่ลมแรงมาก
หมวกที่เป็นหมวกแบบ มีบอกว่าไม่ออก
มาสิครับไม่มาได้อย่างไร
หมวกที่เป็นหมวกกัน บอด เป็นหมวกแบบ หมวกคือหมวกอีโม่
ฮะ
หมวกคือหมวกอีโม่
เป็นหมวกอะไรมันบอก
ใส่แว่นไปไหน
หมวก เตาของเติมมันสั่นตัวน่ะ
ฮะ
ใส่แว่นไปไหนอะ
อะไรนะ
ฮะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ลองใส่ดู
ใส่ดูเขาใส่ถ่ายรูป
มันเป็น prop
ขอกินลูกชิ้นนะไม่เคยกินขอชิมก่อน
เมื่อวานกระสอบฝ้ายไม่ได้ชิมเลย
ได้ได้
มัน
ในหนึ่งวิ
ทำไมน้ำจิ้มหมดอ่ะ
ใครกินที่หมดเธออยากกินที่หมดตัง อุ้ย
พอไปใส่วิกให้ดูหน่อย
บอลโฆษณาปุ๋ยบอ
ใส่เดียวเดียวพอ
บอแพ้ว ปุ๋ยหลวงรุ่นบอ
ไปอยู่มาดู
เงินกี่ดี
อะไร
ปุ๋ยหลวงรุ่น
วันนี้เอาน้องแนนน้องแอนแยกกันหน่อย
เนี่ย ใช้กระเป๋าไปปุ๋ยหลวงรุ่นเนี่ยก็ดีแล้วสปอนเซอร์นี่
ผมก็ยังไม่รู้แล้วผมจะกอดผิด
ใส่นะ
นี่
คนหรือเปล่า
นี่
เออตัดเลย
กีเนี่ยนี่
ตัดเลย
ปุ๋ยลุงอรุณเนี่ย
เอาไหมเอาไหมต้องไปเลยเอาไหม
นี่ยังสิ มาแพ้วนี่
นี่นี่นี่เหมาะกับเสื้อตัวนี้มาก
เออไพ่ไป
ชื่อข้าหัว
ตัดดิตัดดิตัดต้องตัดดูคุณเด้อ
ชื่อข้าหัว เนี่ย
ไม่เราจะลงไปแล้วนะ
ทำหน่อยเลย
ลงไปเลย
ใช่เจอเจ้าของตัวจริงโอ้โหอะไรครับเนี่ย
พีเตอร์ทำให้หน่อย
เดี๋ยวก้อยถือโทรศัพท์ไปถือเลยบอก
เนี่ย ตอนหนอกขึ้นไปใส่
ไม่เป็นไรครับถ้าน้องแนนไม่ว่างเดี๋ยวไปหาน้องแอนแทนนะ
ไม่ เดี๋ยวเราก็เอาออกค่ะเปลืองกระเป๋าค่ะ
ไม่ต้องถือก็ได้
ผมติดตามน้องแอนอยู่นะตอนนี้
ไปไลฟ์ใหม่
อีกแล้ว
โอ้ยคุณละบาทเนี่ย
น้องแนนไม่ว่างไปหาน้องแอนแล้ว
แต่ถือก็นานอยู่นะลงไปนะ
อ๋อดูสิมันได้แล้วดูสิมันได้แล้ว
อ๋อโอเค
อย่าเลยเป็นไงเดียว เอาเป็นเสกโลโซเลย
ก็ได้นะนี่
แต่ชอบเพลงพี่เสกโลโซหลายเพลงมาก เคยร้องด้วยตอนไหน
หมวกแล้วสินะแต่ว่าเป็นหมวกแบบหมวกอีหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องมีนะ
ถ้าใส่ก็สวยแล้วหมวกเถียบซื่อๆแต่นี่ก็ได้อยู่นะใส่
ได้
แต่แค่แกเคยใส่แล้ว
ใครมีหมวกบ้างอะ
วันนี้มีแนนสองคนเลย ใช่จะแยกออกบอกไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนไปดูหน้างาน
เขามาเลย ไปละ เขามาเลยเอามาสั้นนั่น เขาเป็นคนอีสาน
ว้ายตายแล้วน้องแอนก็มีแฟนแล้วจบแล้วตอนนี้
สั้น ใครเป็นคนอีสาน
โอ้โห ตกลงนี่งานเลี้ยงปีใหม่หรืองานคอนเสิร์ตคาราบาวเนี่ย
เอออยากฟังดีกว่าคอยเป็นคนอีสานคอยมาทำงาน
มีลูกแล้วด้วยเอ้ยจะร้องไห้
ไม่รู้เขาติดเหรอน้องเบน
ไม่ติดจ้ะ เดี๋ยวคนก็แคปไปลงอีก
ไม่เกี่ยวเราพูด เขาเรียกว่าเราพูดตามจริงคนไม่รู้ไม่ได้ผิดถ้าเขา
มา
อ่ะ
บ่ใส่บ่สรุปหมวก
นะ
สิบ่ใส่เลยบ่ ขนาดเราผ่าเข้ามามันหัวยังรอ หลงง
ไอ้หนูมาคอนเสิร์ตคาราบาวใช่ไหมลูก
เอามาคือแท้
ไอ้หนูลุกไปพันข้าวเหนียว ลุกแม่
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
นี่ต้องสูบนี่ลงมึง
คือแท้
สูบลงก็ซื้อเด้อ จะฟาวา แต่หมายความว่าถ้ามันมีหมวกถ้าเป็นหมวกตัวนั้นแมน
ถ้ามันเป็นหมวกแบบ
ก็จะเป็นฟิวนี้เลย
โอ้ยหมวกคนหลายแห้งในตอนนั้นพวกเธอต้องไปกินมาใช้
ไปส่องกระโดดมันเป็นฟิวนี้เลย
อ๋อ
มันบอก มันเป็นฟิวแบบนั้นตอนหมวกก็ต้องมาใบใหญ่นะว่าแพ้วแต่ทางแบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าหมอนหมวกมันเถียดซื่อๆอะไรมันก็แบ่งผมมาก
เอาเดี๋ยว
มันจะเป็นว่า
ขอกันไก่นะขอกินเนี่ย เดี๋ยวนะฉันขอไปแอบทำคนเดียวดีกว่า เธออย่างนี้ใช่ไหม
ทำอะไร
ตัดผมเข้ามาเลย
ทำผม
เอาขอกันไก่มา
มาตัดมาตัดนี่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 
เอาให้เองให้เอง
มานี่ นี่
เขาว่าอะไรนี่โอ้ยบ่เขา
สิจ้าให้
บ่ไม่ให้เองพูดแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยน
แต่งตัวอยู่วินเทจทำผมอย่างกับเจ้าสาว
ไม่ มันไม่ได้
เดี๋ยวมันก็ได้ค่ะ มา เอาคนอื่นตัด
ผมเป็นคนที่ขำอร่อยมากนะ
ซื้อบัตรได้ที่ไหน ซื้อบัตรในเพจของ ในตะปะ
อ๋อ
ซื้อบัตรเขาถามว่าซื้อบัตรได้ที่ไหน บัตรเข้าชม
พี่ใส่ดีกว่าครับ ผมมันล้างแล้วทุกคน
เดี๋ยวให้พี่แพรวมาบอกนะซื้อได้ที่ไหนผมก็จำไม่ได้
พี่เป็นพันได้ไหม
นี้แหละแต่ว่าไว้ข้างหลังอะ
ไม่ยกเลย
มันก็พาดคอไปเลย
ยกเออ
กลางเรามาอยู่ แล้วแรงกลางเนี่ย
โอ้ยรัดไป
พอไหม
พอ ผมชอบขำแบบ <laughs> ฮ่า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  ผมเป็นคนผมแบบ ขำแบบ ขำ <laughs> เป็นคนขำเสียบุคลิกมาก
เพจนาริตะไลฟ์